เห็นมิผู้กำกับจะทำก็เลยแบบพูดลอยๆครับว่าแบบเออเอาพี่ไปเล่นได้นะอย่างเงี้ยครับ
อ่าก็เหมือนแซวๆอ่ะ
ใช่ครับ แล้วเขาเอาจริงครับ เอาจริงแล้วก็ช่วงเขาเอาไปถ่ายครับ มันมันมันยากนิดนึงเพราะว่าผมก็ถ่ายสัปเหร่อสองอยู่อย่างเงี้ยมัน
อ๋อเป็นคู่ขนาน
ใช่ครับ มันถ่ายพร้อมกันเลย
โอ้
มันถ่ายพร้อมกันเลย
แล้วคุณยังไงคุณแยกร่างยังไง
โอ้โหแบบใช้ว่าแบบไม่ไม่ได้นอนครับ เพราะว่าผมต้องต้องตีถ่ายเสร็จสี่ทุ่มต้อง
ที่เลย
ที่ร้อยเอ็ด
อ๋อละเอ็ด
ต้องตีรถไปด่านทรายอย่างเงี้ย
โอ้โห
ไปถึงเช้าก็ถ่ายแล้วก็ต้องตีรถกลับไปกลับไปกลับมาครับ แบบนั้นเลยแล้วก็แต่แต่ชอบมากครับ เพราะว่ายิ่งคือมันเป็นหนังอีสานด้วย ผมว่าน่าผมถ้า
อ่าวัฒนธรรม
ถ้าให้ผมไปพูดไทยมันก็จะแบบดูไม่เชื่อใช่ครับ
มันไม่คืออ่า
หนังวัฒนธรรมด้วยเกี่ยวกับผีผีตาโขนด้วยเกี่ยวกับประเพณีเกี่ยวกับอะไรเราเราเราอยากเล่นอยู่แล้วอย่างเงี้ย
เป็น character ยังไงครับชื่อชื่อว่า
เรื่องนี้ ชื่อชื่อว่าฟิล์มครับ ชื่อว่าฟิล์มก็เป็นตากล้องอ่าตากล้องนักข่าว แต่แต่ก็ไม่ได้เชื่อเป็น character คือตรงข้ามกับความเชื่อใช่เพราะว่านับในเรื่องอ่ะนับถือคริสต์
อ๋อก็คือตรงข้ามโอเค เอ้า
ใช่
อ๋อถึงได้ชื่อฟรีมานะ
ใช่แล้ว
ชื่อเลยออกแบบฝรั่งหน่อย
ใช่ครับนับนับถือคริสต์แต่ต้องมาทำเกี่ยวกับความเชื่อของวัฒนธรรมอีสานอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบจะมีความตั้งคำถามมีความต่อต้านว่าเออใช่ครับใช่ครับซึ่งซึ่งมันก็หลุด
อ่าทุกอย่างจะเอ๊ะไปหมด
character เรา เพราะว่าเราเราก็มีความเชื่อแบบ
เชื่อ
เชื่อแบบนั้นก็เลยอาจจะมีการปรับแก้ไขระหว่างหน้าเซตนิดนึงมา
โอ้ยยากอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะจริงๆอ่ะโดยตาเราโดยความรู้สึกเรามันเชื่อไงแต่คุณจะต้องไม่เชื่อเขาต้องตั้งคำถามกับเขา
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่ แล้วก็มีผู้กำกับก็ช่วยบอกให้ปรับบทนิดนึงว่า เออเราทำงานอยู่อีสานนานอย่างเงี้ยครับเป็นใช่มันก็เลยเริ่มซึมซับแล้ว
อ่า
มันไม่ได้ต่อต้านขนาดนั้นอย่างเงี้ยครับก็ก็
อ่าแสดงว่ามีมีการปรับกันหน้างานพอสมควร
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ผู้กำกับคนนี้เป็นไงบ้าง
อุ้ยไฟแรงมากครับเขาเป็นเป็นหนังเรื่องแรกของเขาแล้วก็จริง ๆ ผมติดตามเขาตั้งแต่ตั้งแต่เขาอยู่มัธยมแล้วเขาเป็นสายประกวด
อ๋อหนังสั้น
เขาเป็นหนังสั้นแล้วเขาได้รางวัลเยอะมาก แล้วผมรู้สึกว่า อุ้ยทำไมทำแต่หนังสั้นวะทำไมไม่ทำหนังยาวสักทีเก่งขนาดเนี้ย แล้วแล้วเขาก็ไปทำซีรีส์แล้วค่อยฝึกฝนตัวเองแล้วกลับมาทำหนังยาวอย่างเงี้ยครับ
ใช่
ผมก็เลยแบบโอ้โหแบบเก่งมากแล้วในกองคือแบบ ผมไม่เคยเห็นเขาอายุน้อยครับ แต่แต่พอเราไปเล่นเขาอะไรอ่ะเขาเรารู้สึกว่าโอ้นี่คือ ผมนี่ตอนผมกำกับนี่ผมดู อันนี้ไปเลย ดูแบบตัวเล็กไปเลยเขาคือ นี่คือผู้กำกับจริง ๆนี่คือ
อ่าเขาดูมีวุฒิภาวะ
ใช่ครับ
มีผู้นำแล้วเรากำกับเป็นยังไงอ่ะ
<laughs> ครับ ผมก็ผมก็ปล่อยๆครับ แบบเออผ่านบ้างเล่นบ้างอะไรแบบเนี้ย แบบเหมือนไม่ได้ออกกองครับแต่เขาคือแบบโอ้โหอุตสาหกรรมจริง ๆ อย่างเงี้ย
อ่าฝากเพื่อนๆมาดูหนังเรื่องนี้ด้วยครับ
ครับก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ ก็เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งครับที่ที่เล่าวัฒนธรรมอีสาน ความเชื่ออีสานหรือภาษาเลยอย่างเงี้ยครับมันหนังมันมีคุณค่ามาก แล้วก็อยากอยากให้คือคนอีสานเนี่ยต้องมาดูอยู่แล้วครับ เพราะว่าเราจะได้เข้าใจของความเป็นผีตาโขนหรือตาโขนหรือประเพณีเก่าๆที่เราไม่ได้ศึกษาประวัติมาหนังเรื่องนี้มันมันมีให้เห็นอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ฝากคนไทยทุกคนด้วยครับ เชื่อว่าหนังเรื่องนี้มันก็จะเป็นหนังอีกเรื่องที่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะดีหรือไม่ดีแต่แต่ไปดูแล้วตัดสินกันได้ครับถ้าดีก็บอกต่อไม่ดีก็ด่าได้เหมือนเดิมครับ คนทำหนังก็ก็รับคอมเมนต์เหมือนเดิมครับผม
ชวนชวนเป็นอีสานเนี่ย
ครับกับฝากฝากไว้น้ำด้วยครับกับหนังตาโขนเนี่ยเข่าวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนมาเบิ่งครับ มาให้กำลังใจหนังอีสานที่แบบค่ายเขาเพิ่งเฮ็ดเทื่อแรกครับ เรื่องแรกเลยแล้วก็นักแสดงกับมีแต่คนอีสานครับแล้วก็อยากให้มาเบิ่งอีหลีครับลองไปเบิ่งก่อนครับ ฝากน้ำครับผม